รัฐบาลออสเตรเลียเคยประกาศสงครามกับนกอีมู ถึงขนาดส่งทหารติดอาวุธไปปราบเจ้านกพวกนี้ เป็นเรื่องจริงที่ปรากฏขึ้นในประวัติศาสตร์ของออสเตรเลีย ถ้ามีการคุยเรื่องนี้กันเมื่อไหร่ จะโดนโห่ทุกครั้ง ออสเตรเลียเรียกสงครามครั้งนี้ว่า The Great Emu War ซึ่งถ้าพูดให้เป็นหลักการคือ การสังหารนกอีมูเพื่อที่จะลดจำนวนประชากรนกอีมูลง โดยใช้ปฏิบัติการทางทหารในเมืองแคมเปียน ทางตะวันตกของประเทศออสเตรเลียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งมันเป็นภารกิจที่ไม่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งสื่อมวลชนที่ทราบข่าวในภายหลัง จึงเขียนข่าวหยอกล้อกันแบบที่รัฐบาลออสเตรเลียขำไม่ออกกันเลยทีเดียว หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงได้ระยะหนึ่ง เหล่าทหารผ่านศึกของออสเตรเลียที่ไปรบในสงครามก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา หลังการรบมีทหารผ่านศึกตกงานเป็นจำนวนมาก รวมทั้งทหารผ่านศึกของอังกฤษที่อพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานในออสเตรเลีย รัฐบาลออสเตรเลียจึงต้องจัดหาพื้นที่ทำกินให้กับทหารผ่านศึกเหล่านี้ เพื่อทำการเกษตรหาเลี้ยงชีพต่อไป ในครั้งนั้น รัฐบาลออสเตรเลียได้บุกเบิกพื้นที่บริเวณออสเตรเลียตะวันตก และมอบที่ดินให้กับเหล่าทหารผ่านศึกเหล่านี้ เพื่อทำอาชีพเกษตรกรรม พื้นที่ดังกล่าวค่อนข้างทุรกันดาร ประกอบกับเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เกษตรกรกลุ่มนี้ได้รับการส่งเสริมให้เพิ่มผลิตผลข้าวสาลี ส่งให้กับรัฐบาล รัฐบาลสนับสนุนทุกอย่าง แต่ราคาข้าวสาลีก็ยังตกต่ำ และปัญหาใหญ่ของพื้นที่นี้คือ ฝูงนกยักษ์ขนาดมหึมา หรือเจ้านกอีมูนั่นเอง ซึ่งนกอีมูเป็นนกที่มีขนาดใหญ่คล้ายนกกระจอกเทศ และวิ่งเร็วคล้ายกัน สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกอีมูตัวเต็มวัยสามารถมีความสูงได้ถึง สอง เมตร มันจะหากินอยู่รวมกันเป็นฝูง มีแหล่งที่อยู่อาศัยอยู่ทางฝั่งตะวันตกของออสเตรเลีย ซึ่งมีจำนวนประชากรหลายหมื่นตัว หรืออาจจะถึงแสนตัวเลยทีเดียว ถือว่าเป็นสัตว์เจ้าถิ่นเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้นกอีมูมันยังต้องการน้ำทุกวันด้วย ปัญหาเริ่มต้นขึ้น เมื่อเหล่าทหารผ่านศึกได้เข้าไปทำเกษตรกรรมหาเลี้ยงชีพตนเอง แต่ปลูกสักเท่าไหร่ เจ้านกอีมูพวกนี้ ก็จะพากันมากินพืชผลทางการเกษตรจนเสียหายหมดทุกรอบ เมื่อเป็นเช่นนี้หลายครั้งเข้า เหล่าทหารผ่านศึกจึงได้ร้องเรียนไปยังรัฐบาลออสเตรเลียว่า หาพื้นที่อะไรก็ไม่รู้มาให้ ประกอบอาชีพก็ไม่ได้ เพราะถูกนกอีมูรบกวนตลอด รัฐบาลออสเตรเลียจึงได้บุกเบิกพื้นที่ทำกินใหม่ บริเวณใกล้เคียงให้ แต่ก็ยังหนีไม่พ้นนกอีมูอยู่ดี ปัญหาเริ่มรุนแรงขึ้น เหล่าทหารผ่านศึกเริ่มออกมาร้องเรียนมากขึ้น จนกระทั่งเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหล่าเกษตรกรอดีตทหารผ่านศึก เตรียมที่จะเก็บเกี่ยวข้าวสาลีส่งมอบให้กับรัฐบาล แต่ก็เจอฝูงนกอีมูจำนวนมหาศาล ที่ผสมพันธุ์เสร็จตามฤดูกาล แห่กันมาหาแหล่งน้ำที่กลุ่มเกษตรกรเหล่านี้ จัดเก็บไว้เพื่อปลูกพืช พลังของฝูงนกอีมูทำให้รั้วทั้งหมดที่สร้างไว้พังทลาย สร้างความเสียหายให้กับพืชไร่ นกอีมูลุมกัดกินข้าวสาลีเสียหายยับเยิน แถมยังทิ้งโพรงไว้ตามรั้ว ทำให้กระต่ายเข้ามากินข้าวสาลีที่เหลืออยู่ซ้ำไปอีก เหล่าเกษตรกรในพื้นที่โกรธจัดจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง และได้ทำการจัดประชุมเพื่อส่งตัวแทนที่เป็นอดีตทหารผ่านศึก ไปพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียในขณะนั้นเป็นการด่วน คือเซอร์จอร์จเพียส ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงของโครงการบุกเบิกพื้นที่ให้ทหารผ่านศึกครั้งนี้ แทนที่จะไปหารัฐมนตรีการเกษตร ด้วยความที่เหล่าเกษตรกรอดีตทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่เพิ่งมาก่อร่างสร้างตัวในพื้นที่ที่โดนฝูงนกอีมูบุก ได้มีความคิดแบบทหารเก่าคือ ต้องยิงนกอีมูด้วยปืนกล เพราะรู้ดีว่าปืนกลนั้นมีประสิทธิภาพขนาดไหน โดยเฉพาะปืนกลที่เพิ่งเสร็จจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงขอร้องให้รัฐบาลเอาปืนกลมากำจัดนกอีมูที่มาทำลายไร่ของเหล่าเกษตรกร ซึ่งเซอร์จอร์จเพียสเห็นชอบ โดยมีเงื่อนไขว่าอาวุธจะถูกใช้โดยทหารเท่านั้น การสนับสนุนการขนส่ง รัฐบาลจะเป็นฝ่ายสนับสนุน เหล่าเกษตรกรจะต้องจัดหาอาหารที่พักให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ และกระสุนที่ใช้ในการปฏิบัติการครั้งนี้ เกษตรกรจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียจะส่งทหารไป และถือโอกาสฝึกความชำนาญในการยิงปืนของทหารด้วย เซอร์จอร์จเพียสยังกล่าวด้วยว่า การเอาปืนไปยิงนกอีมู จะเป็นการซ้อมยิงปืนที่ดีกับทหารของเขา และเมื่อต้องให้สภาอนุมัติการใช้กำลังทหาร วุฒิสมาชิกเจมส์ดัน ได้ตั้งฉายาให้เซอร์จอร์จเพียสว่า รัฐมนตรีปราบนกอีมู ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในรัฐบาลออสเตรเลียในขณะนั้น และยังมีการบันทึกภาพในภารกิจครั้งนี้อีกด้วยหลังจากที่มีการลงนามในคำสั่งประกาศสงครามกับนกอีมู ได้มีคำสั่งให้พันตรีเมเรดิธจากหน่วยทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดกองทัพบกออสเตรเลีย เป็นผู้บังคับหน่วยทหารเดินทางไปปราบนกอีมู อาวุธหลักที่นำไปสังหารนกอีมูคือ ปืนกลเลวิสสองกระบอก พร้อมกระสุน หนึ่งหมื่น นัดและกำลังพล สิบสอง นาย ปืนกลเลวิส เป็นอาวุธที่เลื่องชื่อในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่างมาก เพราะมันมีอานุภาพรุนแรง พลังการทำลายล้างสูง สามารถกำจัดข้าศึกหลายคนได้ในเวลาไม่นาน หน่วยทหารของผู้พันเมเรดิธ จึงพกความมั่นใจมาเต็มร้อย เมื่อมาถึงหน่วยของเขาก็ได้ทำการตรวจภูมิประเทศ และได้พบกับฝูงนกอีมูขนาดใหญ่เต็มทุ่งหญ้าไปหมด แต่แล้วสภาพอากาศก็ไม่เป็นใจ เพราะฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ ฝูงนกอีมูจึงกระจายตัวกันออกไปทั่ว นกยักษ์พวกนี้อยู่ไม่เป็นกลุ่มก้อน จึงต้องเปลี่ยนช่วงเวลาปฏิบัติการจากเดิมเดือนตุลาคมไปเป็นเดือนพฤศจิกายน โดยทหารต้องประสานงานกับเกษตรกรอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะทราบว่านกอีมูไปทำความเสียหายในบริเวณใดบ้าง ตามรายงานสงครามปราบนกอีมูวันแรก เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ทหาร สิบสอง นาย นำปืนกลไปตั้งยิงสองกระบอก ทหารมองเห็นฝูงนกยักษ์ราว ห้าสิบ ตัว แต่พวกมันยังอยู่ไกลเกินระยะยิง เกษตรกรเจ้าถิ่น จึงพยายามที่จะล่อฝูงนกให้เข้ามาใกล้ๆ แต่ฝูงนกแยกตัวกันเป็นฝูงย่อยๆ ทหารได้ยิงปืนกล สาดกระสุนแบบออโต้ออกไปหนึ่งชุด แต่กลับไม่โดนนกสักตัว ทหารจึงได้จัดท่าทางใหม่ให้เข้าที่ เล็งอย่างตั้งใจ ปล่อยกระสุนชุดที่สองออกไปอีก เสียงปืนดังสนั่นลั่นทุ่ง มีนกอีมูล้มลง สามสี่ ตัว และมีเสียงเฮลั่นทุ่งแบบผู้ชนะศึก ทหารจึงมีกำลังใจขึ้นทันตาเห็น และยังคงเฝ้ารอ ดักยิงนกอีมูทีละตัวสองตัว ที่เดินไปมาบริเวณนั้นจนเย็นค่ำ และสงครามกับนกอีมูวันแรก ทหารยิงนกอีมูตายไปราวหนึ่งโหล เกษตรกรที่ล้วนเป็นทหารผ่านศึก ร่วมกับทหารที่ถูกส่งมาปราบนกอีมู ศึกษาหาทางที่จะหลอกล่อให้นกอีมู มารวมตัวกันให้มากที่สุด ณ พื้นที่แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะสาดกระสุนให้ตายหมู่ นับร้อยนับพัน ในที่สุดจึงพบว่าบริเวณสันเขื่อนกักน้ำเหมาะที่สุด เพราะนกอีมูมันจะต้องมากินน้ำแน่ๆ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ทุกอย่างเป็นไปตามแผนยุทธการ ฝูงนกอีมูราว หนึ่งพัน ตัว รวมตัวกันเดินเข้ามาในพื้นที่สังหาร ทหารได้เล็งปืนกลไปทางฝูงนกยักษ์ บรรจงลั่นไกสาดกระสุนออกไปหนึ่งชุด นกอีมูตัวสูงเท่าคนล้มระเนระนาด สิบสอง ตัวขาดใจทันที แต่ปืนกลสิ้นเสียงไปดื้อๆ ท่ามกลางกองเชียร์ที่ปรบมือรัวๆ ทุกคนจึงหันไปมองที่พลยิงและพลยิงผู้ช่วย ที่กำลังดึงลูกเลื่อนปืนกลไปมา เปิดฝาปิดรังเพลิง ดันกระสุนเข้าไปใหม่ สรุปคือปืนขัดลำกล้องยิงต่อไม่ได้ และจบลงทั้งแบบนั้น วันนั้นทั้งวันทหารยิงนกอีมูได้อีก สิบสอง ตัว ทหารนายหนึ่งในหน่วยกล่าวว่า นกอีมูไม่ได้โง่อย่างที่คิด ในหนึ่งฝูงมันจะมีหัวหน้าของมันอยู่ เป็นนกอีมูตัวใหญ่มหึมา สูงราวเมตรเก้าสิบ ขนสีดำทะมึน จ่าฝูงจะคอยสังเกตการณ์ ในขณะที่นกตัวอื่นกำลังยุ่งกับการกินผลผลิตทางการเกษตรอยู่ และเมื่อจ่าฝูงสังเกตเห็นภัยคุกคาม มันจะส่งสัญญาณให้กับนกในฝูงของมัน จากนั้นนกพวกนี้ก็จะพากันวิ่งหนี แต่ตัวจ่าฝูงก็จะยังไม่หนี มันจะรอให้ทุกตัวหนีไปหมดก่อน มันถึงจะวิ่งตามไปปิดท้าย ทหารที่ได้รับมอบหมายภารกิจมาปราบนกอีมู ได้ปรับแผนอีกครั้ง โดยขยับที่ตั้งปืนกลลงไปทางทิศใต้ เพราะมีข้อมูลว่าฝูงนกแถวนั้นน่าจะเชื่อง ยิงได้ง่ายกว่าแน่นอน แต่เมื่อไปตั้งปืนกลจริงๆ กลับไม่เป็นไปตามแผน ยิงไม่ได้เลยสักตัว ผู้พันเมอริดิธได้คิดแผนใหม่ ต้องเปลี่ยนมาเป็นไล่ล่านกอีมูแทน ทหารจึงได้นำปืนกลขึ้นตั้งบนรถบรรทุกของชาวบ้าน แล้วขับตระเวนไปหลายพื้นที่ เพื่อหาแหล่งชุมนุมของนกอีมู แต่รถก็วิ่งไปได้เพียงพื้นที่จำกัดเท่านั้น เพราะพื้นที่สูงต่ำทุลักทุเล จนไม่สามารถเล็งปืนได้ เป็นอันว่าการไล่ล่าโดยเอาปืนกลตั้งบนรถบรรทุกแบบในหนังไม่ประสบผลสำเร็จ จนวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หลังจากเปิดสงครามกับนกอีมูมาได้ หก วัน ทหารสำรวจกระสุนพบว่าใช้ไปเพียง สองพันห้าร้อย นัด จำนวนนกที่สังหารได้ประมาณ ห้าสิบ ตัว ส่วนทหารปลอดภัยทุกนาย สื่อมวลชนที่ติดตามข่าวการส่งทหารไปล่านกอีมูมาตั้งแต่ต้น นำเสนอข้อมูลในเมืองหลวงอย่างเข้มข้น มีสีสันปนความสนุก บทสรุปที่ได้คือ นกอีมูไม่ยอมอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ พวกมันพากันสลายตัวออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ซึ่งไม่คุ้มค่าที่จะไปไล่ยิง สสในสภาผู้แทนราษฎรออสเตรเลีย ที่ทราบข้อมูลด้านลบจากสื่อมวลชน จึงนำเรื่องนี้ไปอภิปรายในสภา เป็นผลให้รัฐมนตรีกลาโหม ต้องสั่งยุติปฏิบัติการสังหารนกอีมู และให้ถอนกำลังกลับในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ส่วนผู้พันเมอริดิธยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่า นกอีมูเหล่านี้กล้าหาญ อดทน ฉลาด และเป็นนักสู้ แม้เมื่อโดนกระสุนบาดเจ็บ ทหารได้ถอนกำลังกลับไป ฝูงนกอีมูก็กลับมาทำความเสียหายต่อพืชไร่อีกครั้ง อากาศที่ร้อนจัดและสภาวะที่แห้งแล้ง ทำให้นกอีมูนับพัน แห่กันมาใช้แหล่งน้ำของเกษตรกรแบบมืดฟ้ามัวดิน นายเจมส์ มิเชล ผู้ว่าการที่ดูแลรัฐออสเตรเลียตะวันตกในขณะนั้น ได้ออกมาขอให้ส่งทหารเข้าไปปราบนกอีมูอีกครั้ง โดยผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่ช่วยเสริมข้อมูลระบุว่า ครั้งแรกที่ส่งทหารไป ยิงนกอีมูตายไปราว สามร้อย ตัว วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบสอง รัฐมนตรีกลาโหมออสเตรเลีย ต้องชี้แจงต่อสภา เรื่องที่จะส่งทหารไปปราบนกอีมูรอบสอง โดยยกประเด็นความเสียหายความเดือดร้อนของเกษตรกร ที่ประชุมสภาเห็นชอบ และมอบหมายให้ผู้พันเมอริดิธคนเดิม นำปืนกลกลับไปอีกรอบ เนื่องจากทหารในพื้นที่ยังใช้ปืนกลรุ่นนี้ไม่เป็น วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ทหารเริ่มลงมือไล่ล่านกอีมูรอบสอง เพียงสองวันแรก ยิงนกอีมูได้ สี่สิบ ตัว ทหารไม่ลดละความพยายาม วางจุดซุ่ม ดักยิงนกได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อย ตัว ด้วยความซื่อตรงของทหารออสเตรเลีย ผู้พันเมอริดิธรายงานกลับมาที่สภาเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ว่าใช้กระสุนไป เก้าพันแปดร้อยหกสิบ นัด สังหารนกอีมูได้ เก้าร้อยแปดสิบหก ตัว เฉลี่ยแล้วใช้กระสุน สิบ นัดต่อนก หนึ่ง ตัว มีนกบาดเจ็บ สองพันห้าร้อย ตัว และเสียชีวิตในเวลาต่อมา สงครามครั้งนี้ยืดยาวไปถึง สี่สิบ วัน หน่วยทหารสามารถกำจัดนกอีมูได้เพียงราวพันตัวเท่านั้น และยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้สักที เรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในรัฐสภาออสเตรเลีย โดยวุฒิสมาชิกเจมส์ดันได้ต่อว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ว่าเซอร์จอร์จเพียสบ้าไปแล้ว ที่ไปประกาศสงครามกับนกอีมู สัตว์ที่ไม่มีพิษภัยอะไรแบบนั้น ในครั้งนั้น สมาชิกในที่ประชุมสภาลงความเห็นตรงกันว่าควรยุติสงครามนี้ ซึ่งสุดท้ายในวันที่ สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เซอร์จอร์จเพียสก็ได้ลงนามประกาศให้สงครามนี้สิ้นสุดลง เหล่าทหารก็ต้องทำการถอนกำลังออกมา ทั้งที่ภารกิจไม่สำเร็จ และมีการอพยพเหล่าเกษตรกร ให้ออกมาจากพื้นที่นั้น โดยย้ายไปหาที่ทำกินแหล่งใหม่ เหล่านกอีมูก็กลับมาครองพื้นที่แห่งนี้ดังเดิม เหมือนก่อนที่มนุษย์จะลุกล้ำเข้าไป เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะอย่างใสสะอาดของนกอีมูเลยก็ว่าได้ แต่ถึงอย่างนั้น รัฐบาลก็ยังไม่ยอมแพ้นกอีมู โดยมีการมอบกระสุนและอาวุธให้เหล่าเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อกำจัดนกอีมูด้วยตนเอง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จพอสมควร ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นกอีมูทั่วประเทศจำนวนกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบสี่ ตัวถูกกำจัด ถ้าจะว่าไปแล้ว การลดประชากรนกอีมูที่ทำลายพืชผลของเกษตรกร ถือว่าได้ผลระดับหนึ่ง ตามข้อมูลที่ปรากฏ เกษตรกรในรัฐตะวันตกของออสเตรเลีย ได้ร้องขอทหารไปปราบนกอีมูอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสี่สิบแปด ข่าวการทำสงครามกับนกอีมู แพร่สะพัดไปถึงอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศแม่ของออสเตรเลีย กลายเป็นประเด็นการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ในรัฐสภาอังกฤษทันที หลังจากจบสงคราม สื่อและสำนักข่าวต่างๆ พากันทำข่าวเรื่องนี้ จนดังไปทั่วประเทศ และดังไปจนทั่วโลก จากข่าวนี้ทำให้คนทั่วโลกต่างพากันตลกขบขัน และหยอกล้อว่าบ้าไปแล้วหรือเปล่า ที่ทำสงครามกับนกอีมู เรื่องราวของสงครามนกอีมูครั้งนี้ โด่งดังและเป็นที่จดจำแก่ชาวโลกจนมาถึงปัจจุบัน ว่าครั้งหนึ่งมนุษย์เราก็เคยประกาศสงครามกับสัตว์ มิหนำซ้ำยังได้รับความพ่ายแพ้กลับมาอีกต่างหาก และคนออสเตรเลียยอมรับว่า การรบทัพจับศึกครั้งนี้ไม่สามารถเอาชนะฝูงนกเหล่านี้ได้ เลยกลายเป็นเรื่องล้อเลียน หยอกล้อเฮฮากันมาจนถึงทุกวันนี้ และคนออสเตรเลียยังยกย่องนกอีมู และให้เกียรตินกอีมู ให้เป็นสัตว์ที่ปรากฏบนสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียคู่กับจิงโจ้ด้วย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีการนำนกอีมู กลับไปไว้ในรายชื่อสัตว์คุ้มครองอีกครั้ง โดยในทุกวันนี้คาดว่ามีนกอีมูอยู่ทั้งหมดราว หกแสน ถึง เจ็ดแสน ตัว